และสำหรับผู้ผ่านเข้ารอบคนแรกครับกับ Best Seller ยินดีกับ เอ็ม จี พี เค ศูนย์แปด ครับ
ยินดีด้วยค่ะ เอ็ม จี พี เค ศูนย์แปด มวิจิตตาอเนกและขอเรียนเชิญผู้มอบรางวัลค่ะคุณเบญจมาศอ่วมสะอาดค่ะผู้อำนวยการฝ่ายองค์กรสัมพันธ์มหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ดขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ยินดีด้วยนะคะกับรางวัล Best Seller ของเราค่ะตกเป็นของ เอ็ม จี พี เค ศูนย์แปด โมวิจิตราอเนกค่ะ ผู้ที่ทำยอดสูงที่สุดนะคะจนได้รับรางวัลนี้กับ Best Seller ของเราค่ะ และก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะผู้มอบรางวัลด้านบนเวทีด้วยค่ะคุณเบญจมาศอ่วมสะอาดค่ะผู้อำนวยการฝ่ายองค์กรสัมพันธ์มหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ดของเราค่ะ ยินดีด้วยกับรางวัลนี้นะคะ และก็ถือเป็นท่านแรกที่ได้ผ่านเข้ารอบหกคนสุดท้ายของเราในค่ำคืนนี้ด้วยค่ะคุณติค่ะ
ไปแล้วนะครับสำหรับตั๋วหนึ่งใบครับและนี่คือรอบหกคนสุดท้ายนั่นเองครับหมายเลข เอ็ม จี พี เค ศูนย์แปด นะครับเธอคว้ารางวัล Best Seller ไปครองเป็นผู้ผ่านเข้ารอบเป็นคนแรกครับ
ยินดีด้วยนะคะ เก่งมากๆเลยนะคะน้องโมวิจิตราอเนก เอ็ม จี พี เค ศูนย์แปด ของเราค่ะกับรางวัล Best Seller นะคะ ครับ
ขอบพระคุณด้วยนะครับสำหรับผู้เกียรติมอบรางวัลนี้นะครับขอบพระคุณคุณเบญจมาศอ่วมสะอาดด้วยนะครับเริ่มครับไปต่อฮะสำหรับสาวงามคนที่สองที่ผ่านเข้ารอบครับยินดีกับ เอ็ม จี พี เค ศูนย์หก ครับน้องนาขวัญขวัญชนกจันทพิมพ์ ยินดีด้วยนะครับนี่คือสาวงามคนที่สองของเราครับ ไปต่อครับคนที่สามครับยินดีกับ เอ็ม จี พี เค ศูนย์สี่ น้องเบลพลอยณภัทรแพรวพลันนภา
ยินดีด้วยนะคะ เอ็ม จี พี เค ศูนย์สี่ เบลพลอยณภัทรแพรวพันนภาค่ะ เหลืออีกสามที่เท่านั้นแล้วค่ะคุณติค่ะ ตื่นเต้นนะคะใกล้เข้ามาแล้วนะคะ
ไปต่อครับที่คนที่สี่ครับยินดีกับ เอ็ม จี พี เค หนึ่งหนึ่ง ปลายฟ้าปลายฟ้าทองดอนพุ่มครับ
ยินดีด้วยนะคะกับน้องปลายฟ้าปลายฟ้าทองดอนพุ่มค่ะ ผ่านเข้ารอบหกคนสุดท้ายนะคะเป็นท่านที่สี่ค่ะเหลือตัวอีกสองใบเท่านั้นค่ะคุณติค่ะ
นี่คือสี่สาวงามของเราครับ เหลืออีกเพียงสองที่ที่ทำให้เธอได้ไปต่อนะครับ และคนที่ห้าครับยินดีกับ เอ็ม จี พี เค หนึ่งศูนย์ ครับน้องโฟโฟมนัสวีแต่งรับครับ
ยินดีด้วยนะคะน้องโฟโฟมนัสวีแตงพลับ เอ็ม จี พี เค หนึ่งศูนย์ ค่ะเหลือตั๋วใบสุดท้ายแล้วค่ะที่จะผ่านเข้าสู่รอบ หกคนสุดท้ายเข้าไปตอบคำถามในรอบต่อไปค่ะ
ทุกท่านครับแน่นอนว่าตั๋วใบสุดท้ายครับจะเป็นตำแหน่ง Boss Choice หรือ พี ดี Choice ของเรานั่นเองครับ เธอจะผ่านเข้ารอบเป็นคนสุดท้ายครับสำหรับ Boss Choice หรือ พี ดี Choice ของเราครับยินดีกับ เอ็ม จี พี เค ศูนย์สอง ครับน้องลูกปัด กัญญพันธ์ทีปวิภาสครับ ยินดีด้วยนะครับนี่คือผู้ผ่านเข้ารอบ
และขอเรียนเชิญผู้มอบรางวัลนะคะบอสชอยหรือพีดีชอยด้านบนเวทีค่ะคุณใหม่พาติยะนิ่มน้อยค่ะพีดีกองประกวดมิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณใหม่นะคะ
แสดงความดีด้วยนะครับนี่คือ Boss Choice หรือ พี ดี Choice ของเราในค่ำคืนนี้ครับ
ใช่ค่ะเราได้ทราบกันแล้วนะคะสำหรับหกสาวงามผู้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปค่ะสำหรับรอบตอบคำถามค่ะใกล้เข้ามาแล้วนะคะและแน่นอนค่ะวันนี้ค่ะต้องบอกว่า สาวงามนะคะผู้ที่ไม่ผ่านเข้ารอบของเรานะคะทั้งสองหมายเลขของเรานี้น้องๆเก่งมากๆเลยนะคะวันนี้เป็นกำลังใจให้กับน้องๆด้วยนะคะ
ขอบพระคุณครับคุณพาติยะนิ่มน้อยด้วยนะเอาละครับนำทุกท่านเข้าสู่การตอบคำถามของหกสาวงามที่ผ่านเข้ารอบนะครับสาวงามทุกคนครับจะมีระยะเวลา สี่สิบห้า วินาทีครับ ตอนนี้ครับเรียนเชิญซองคำถามด้านบนเวทีด้วยครับ เริ่มต้นนะครับจาก เอ็ม จี พี เค ศูนย์แปด ครับ น้องโมวิจิตราอเนกครับ
ขอเรียนเชิญ เอ็ม จี พี เค ศูนย์แปด น้องโมเลือกซองคำถามได้เลยค่ะ
เรียนเชิญด้านหน้าไมโครโฟนครับ ตั้งใจฟังคำถามให้ดีนะครับวันนี้เราทั้งสองคนครับขออนุญาตอ่านคำถามเพียงแค่หนึ่งรอบแต่เราจะอ่านแบบช้าๆนะครับตั้งใจฟังคำถามครับ เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลจำนวนมากกรณีเมื่อมีเหตุอาชญากรรมรุนแรง ทำไมการลงโทษประหารชีวิตมาตรการเด็ดขาดแทบไม่มีให้เห็น การที่ลงโทษกฎหมายสูงเข้าไว้ก่อนแล้วค่อยลดโทษเพราะเชื่อใจเรื่องการกลับตัวกลับใจ สามารถแก้ไขปัญหาได้จริงหรือไม่คุณมีความคิดเห็นอย่างไร นี่คือคำถามนะครับ สี่สิบห้า วินาทีถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
สำหรับโมนะคะ โมคิดว่าการลดโทษเรื่อยๆสำหรับโทษประหารใหญ่ จริงๆเป็นสิ่งที่ไม่สมควร เพราะว่ามันจะเกิดเป็นกรณีตัวอย่าง และเกิดอาชญากรรมที่ใหญ่เกิดขึ้นตามมา เป็นเคสกรณีตัวอย่างอย่างต่อเนื่อง การที่จะมีบทบังคับลงโทษควรมีเป็นมาตรฐานและแน่นอน หาก มีการลดหย่อนจะเป็นกรณีตัวอย่างที่เกิดขึ้นให้เห็นได้ชัดว่ากฎหมายไม่ได้มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในบทกฎหมายจริง ฉะนั้นสำหรับตัวโม โมจึงคิดว่าการลดหย่อนไม่สมควรที่จะเกิดขึ้น และควรมี standard ที่มาตรฐานสำหรับบทกฎหมายของประเทศไทย อย่างถาวรและแน่นอน ขอบคุณค่ะ
ค่ะนี่คือคำตอบของ เอ็ม จี พี เค ศูนย์แปด โมวิจิตราอเนกค่ะ และต่อไปค่ะเรียนเชิญ เอ็ม จี พี เค ศูนย์หก นาขวัญขวัญขนกจันทพิมพ์ค่ะเลือกสองคำถามได้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะเรียนเชิญ เอ็ม จี พี เค ศูนย์หก น้องนาขวัญที่ไมโครโฟนค่ะเราจะอ่านคำถามเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นค่ะกับเวลา สี่สิบห้า วินาทีค่ะ คำถามของ เอ็ม จี พี เค ศูนย์หก ค่ะ คุณคิดเห็นอย่างไรกับประโยคที่ว่าหากเกิดเรื่องอะไรถ้าอยากได้รับความยุติธรรมและได้ความคืบหน้าไวๆให้ไปหาสื่อมากกว่าไปหาตำรวจพร้อมแล้วเชิญค่ะ
ก็ขออนุญาตฟาดแบบตรงๆเลยนะคะ เนื่องจากกฎหมายในตอนนี้อาจจะไม่ได้คุ้มครองทุกคนเพราะอย่างนาก็เคยโดนค่ะ กฎหมายที่เพื่อนนาเองอะที่โดนลุกล้ำนะคะ ก็คือไม่ได้รับความยุติธรรมที่เกิดขึ้นตำรวจก็แค่ให้จดบันทึกประจำวัน ดังนั้นนะคะพอสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยเอามาพูดเอามาโพสต์ตำรวจถึงจะเข้ามาให้ความสำคัญ และคนในประเทศถึงจะมาให้ความสำคัญ ดังนั้นเราควรย้อนกลับมาถามตัวเองไหมคะว่า เราควรให้ความสำคัญกับความเป็นธรรมและความยุติธรรมมากกว่านี้หรือไม่ทั้งหน่วยงานรัฐและผู้คนในประเทศไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่คือคำตอบของ เอ็ม จี พี เค ศูนย์หก นาขวัญขวัญชนกจันทพิมพ์ค่ะ
ต่อเนื่องครับเรียนเชิญ เอ็ม จี พี เค ศูนย์สี่ ครับน้องเบลพลอยนภัสแพรวพันธ์นภาครับ เลือกสองคำถามด้านหน้าได้เลยนะครับระยะเวลา สี่สิบห้า วินาทีครับ เรียนเชิญด้านหน้าไมโครโฟนครับ คำถามครับ ในปีนี้ประเทศไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ครับและบางส่วนสูงอายุไทย เจอภาวะเกษียณก่อน หกสิบ ไร้งานเล่ร่อน รอเข้าแจก ในฐานะที่คุณเป็นคนรุ่นใหม่ครับคุณมีคำแนะนำอย่างไร ในการแก้ไขปัญหาและเยียวยาคนในสังคม ให้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขครับ สี่สิบห้า วินาทีเริ่มครับ
ค่ะสำหรับเบลนะคะเบลคิดว่าอยากจะให้หน่วยงานเล็งถึงปัญหานี้ให้มากขึ้นค่ะเราสามารถจัด เอ่อจัดการสอนงานให้กับเอ่ออายุที่มากขึ้นได้ค่ะอีกทั้งนะคะเบลจะใช้ตัวเองค่ะเป็นสื่อในการรณรงค์ให้ทุกคนตระหนักถึงปัญหานี้มากยิ่งขึ้นดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่จะส่งถึงหน่วยงานภาครัฐที่ใหญ่ขึ้นแล้วเขาก็จะหนักถึงตระหนักถึงเรื่องนี้ได้ดียิ่งขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณด้วยนะคะ เอ็ม จี พี เค ศูนย์สี่ เบลพลอยนภัสแพรวพรรณภาค่ะนี่คือคำตอบของเธอค่ะและหมายเลขต่อไปค่ะขอเรียนเชิญ เอ็ม จี พี เค หนึ่งหนึ่งปลายฟ้าค่ะ ปลายฟ้าทองดอนพุ่มค่ะ เชิญเลือกสอบคำถามได้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เรียนเชิญน้องปลายฟ้าที่ไมโครโฟนได้เลยค่ะ น้องปลายฟ้าจะมีเวลานะคะ สี่สิบห้า วินาทีในการตอบคำถามค่ะ หลังจากนั้นนะสัญญาณไมโครโฟนจะดับลงค่ะ คำถามนะคะ จากกรณีเหตุการณ์ห้าทรชน เยาวชนรุมฆ่า พบเพียงเสียงวิพากษ์วิจารณ์ แต่แขนงออกเป็นหลายฝั่ง กรณีบทลงโทษต่อเด็กและเยาวชนที่ก่ออาชญากรรมความรุนแรง หากคุณสามารถมีส่วนร่วมในการแก้ไขกฎหมายในเรื่องนี้ คุณอยากจะแก้ไขอะไร เชิญค่ะ
ค่ะ เรียกได้ว่าเยาวชนนะคะ เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของประเทศชาติบ้านเมืองเรานะคะ และคิดว่าครอบครัวค่ะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของเด็กและเยาวชนค่ะ และในการแก้ไขกฎหมายนะคะ ปลายฟ้าคิดว่าควรให้กำลังใจเด็กแล้วก็ควรดูแลใส่ใจแล้วก็ดูสิ่งที่พร้อมสำหรับเด็กค่ะ ว่าเด็กสามารถรับได้มากแค่ไหน ขอบคุณค่ะ
ค่ะ นี่คือคำตอบของ เอ็ม จี พี เค หนึ่งหนึ่ง ปลายฟ้า ปลายฟ้าทองดอนพุ่มค่ะ และขอได้เชิญ เอ็ม จี พี เค หนึ่งศูนย์สี่สี่ มนัสวีแตงพลับค่ะ เลือกสองคำถามได้เลยค่ะ เดี๋ยวเชิญน้องโฟโฟที่ไมโครโฟนได้เลยนะคะ น้องโฟโฟจะมีเวลา สี่สิบห้า วินาทีในการตอบคำถามค่ะ
คำถามครับ หากคุณได้รับพรที่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรก็ได้ โดยไม่มีข้อแม้ในสังคมหนึ่งอย่างครับ คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไร สี่สิบห้า วินาทีเริ่มครับ
ถ้าโฟได้รับพรหนึ่งข้อนะคะที่จะเปลี่ยนแปลง ในสังคมนะคะโฟอยากจะเปลี่ยนแปลงเรื่องของเศรษฐกิจค่ะและโฟอยากจะ ให้ทุกคนนะคะจัดงานขึ้นนะคะเพราะว่าจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ดีให้กับทุกๆที่ทุกๆประเทศไทยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ นี่คือคำตอบของ เอ็ม จี พี เค หนึ่งศูนย์สี่สี่ มนัสวีแตงพักค่ะ และขอเรียนเชิญค่ะ เอ็ม จี พี เค ศูนย์สอง ลูกปัดกัญญพันธ์ทีประวิภาสค่ะ ได้เลือกสองคำถามนะคะ ซึ่งเหลือเป็นสองสุดท้ายแล้วนะคะ ขอเรียนเชิญน้องลูกปัดนะคะ ที่ไมโครโฟนได้เลยค่ะ น้องลูกปัดจะมีเวลา สี่สิบห้า วินาทีเท่านั้นนะคะ ในการตอบคำถามเท่ากับเพื่อนๆผู้เข้าประกวดนะทั้งหกหมายเลขค่ะ คำถามค่อนข้างจะยาวนะคะ และเราจะอ่านเพียงแค่หนึ่งรอบเท่านั้นค่ะ การลงทุนย่อมมีความเสี่ยง สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ลุยแซนด์บ็อกซ์ทดลองขายหวยสามตัวสองตัวกลางปีนี้ ทดลองหนึ่งล้านหมายเลข มีทั้งตรงโต๊ด เล่นจริง จ่ายจริง สู้หวยใต้ดิน ราคา ยี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อใบ ในฐานะที่คุณเป็นประชาชนคนไทย คุณคิดเห็นอย่างไรกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนี้ เชิญค่ะ
ลูกปัดคิดว่าเป็นสิ่งที่โอเคนะคะ เพราะว่าเราจะเห็นคนขายลอตเตอรี่ในพื้นที่ทั่วไป ซึ่งเราไม่รู้ว่าลอตเตอรี่ตรงนั้นมันถูกกฎหมายหรือเปล่า ซึ่งการที่ทำแบบนี้ออกมาลูกปัดคิดว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะที่จะถูกกฎหมายมากกว่าซื้อแบบ ไม่มั่นใจค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ นี่คือคำตอบของ เอ็ม จี พี เค ศูนย์สอง ลูกปัดกัญญพันธ์ทีประวิภาสค่ะ ก็เสียงปรบมือหน่อยค่ะ